สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้พบกับผู้พันปืนนะครับในช่องของ Big Gun Funny นะครับ วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาแอวเหนือกันเลยนะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามเลยแหละแล้วประชาชนเนี่ยก็สามารถใช้ชีวิตร่วมอยู่กับธรรมชาติป่าเขาได้แบบลงตัวเลยนะครับแต่ช่วงนี้บอกเลยว่าแม่กำปองเนี่ยฮอตมากนะฮะเป็นสถานที่เที่ยวแบบ คนนิยมมามากๆในเชียงใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ตามผู้พันปืนไปดูนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าแม่กำปองเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูนะครับ
หมู่บ้านแม่กำปองนะครับสามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยปัญหาคือมันไม่มีที่จอดรถ ตลอดเส้นทางเพื่อนๆก็จะเจอธารน้ำไหลนะครับ ไหลมาจากบนเขานะฮะทอดยาวลงมาถึงด้านล่าง
นี่นะผมก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่ข้างบนนะฮะด้านบนเพราะว่ารถเนี่ยมันต้องจอดด้านล่างนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยรถส่วนตัวนะถ้าเกิดช่วงเทศกาลเนี่ยไม่ควรจะเอาขึ้นมาเลยเพราะว่ามันไม่มีที่จอดนะฮะมันจะมีรถแดงๆนะฮะก็คนละ 40-50 บาทนะฮะแล้วก็จอดรถไว้นะครับ ตามขึ้นไปครับ
เมื่อมาถึงหมู่บ้านนะครับ ก็จะเจอกับร้านค้าสองข้างทางทอดยาวไปหมดเลย ผมก็เดินชมหมู่บ้านมาเรื่อยๆนะฮะสบายๆ
นี่ครับไส้อั่วของดังนะฮะ10 บาทเอง <laughs> โอเคครับอร่อยมาก
สองข้างทางนะครับโอ้โหอาหารแบบขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทั้งอาหารพื้นเมืองเหนือ นะครับทั้งผลหมากรากไม้เดินไปชิมไปโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลย ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ บ้านเรือนของเขาก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นเรือนไม้นะครับ แบบสไตล์วินเทจเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มันก็เป็นถนนคนเดินไปเรื่อยๆนะแต่รถก็สามารถวิ่งได้นะครับแต่ทางจะแคบนิดนึง นี่ผมเดินมาถึงร้านกาแฟลุงพุทธป้าเป็งแล้วนะครับซึ่งอยู่กลางหมู่บ้านแม่กำปองเลย
ครับตอนนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆนะครับมาที่ร้านกาแฟนะครับลุงพุทธนะฮะนี่กาแฟที่ของที่ หมู่บ้านแม่กำปองนะก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับก็จะเพื่อนๆดูน้ำตกไหลผ่านกลางร้านกันเลยนะฮะแล้วก็ใช้น้ำตกเป็น center นะครับแล้วก็ตั้งแบบร้านกาแฟหรือร้านอาหารเนี่ยเรียงรายไปเลยสวยงามร่มรื่นมากๆครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน
ไม่ลืมที่จะเก็บภาพสวยๆไปสัก 2-3 ภาพครับผม ตอนนี้นะฮะผมก็เดินขึ้นเขามาเรื่อยๆนะครับ นี่ผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปชมเจดีย์กลางน้ำกันนะครับ ซึ่งเป็น signature อีกที่หนึ่งนะฮะของแม่กำปองเลย นี่ก็จะเดินเข้าวัดมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ โอ้ยบรรยากาศเขาร่มรื่นสวยงามมากๆ เป็นแบบหมู่บ้านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆนะครับ แม่กำปองเนี่ย เดินไม่นานนะครับเพื่อนๆ ก็จะเจอน้ำตกอีกแล้วนะฮะ ไหลผ่านมาเลย ซึ่งมุมนี้นี่ ผู้คนก็มากราบไหว้พระกันที่พระเจดีย์กลางน้ำกันนะครับ
พาเพื่อนๆมาจุดเช็คอินนะฮะยอดนิยมของแม่กำปองอีกที่หนึ่งนะฮะก็คือเจดีย์กลางน้ำนะครับก็คือแบบพาเพื่อนๆมาไหว้พระกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปกันอีกหลายที่เลยนะฮะตรงนี้ก็สวยงามร่มรื่นมากๆนะครับเป็นน้ำตกไหลผ่านนะแล้วก็มีเจดีย์กลางน้ำด้วยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปไหว้พระกันครับผม สดชื่นมากครับ
หลังจากไหว้พระที่เจดีย์กลางน้ำเสร็จนะครับ เราก็เดินขึ้นมาตามทางเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะมาเจอโบสถ์อีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นลักษณะแบบโบสถ์ล้านนานะฮะ เก่าๆนะครับ แต่ก็มีความเข้มขลังอยู่นะครับ ก็เป็นสไตล์แบบเมืองเหนือเลยแหละนะฮะ เมื่อเราไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยนะครับ จุดหมายต่อไปของเราก็จะเดินขึ้นดอยไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตรงจุดโค้งๆเนี่ยแหละฮะ เป็นแบบ signature ที่คนชอบมาถ่ายรูปมากๆนะฮะ ของแม่กำปองนะครับ ผมก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าถนนมันจะแคบนิดนึงเพราะว่ารถก็มีแบบขึ้นเขาลงเขาตลอดนะครับก็ต้อง
เดินครับเพื่อนๆอย่ามาก้าวฮะอย่ามาก้าวก้าวอย่างเดียว
ระมัดระวังกันด้วย นี่ก็ตรงนี้ก็มีเด็กวิ่งเล่นนะฮะเป็นเด็กในหมู่บ้านนั่งนะฮะเป็นชาวพื้นเมืองแล้วก็นักท่องเที่ยวบ้าง ระหว่างทางก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟอยู่ตลอดสองข้างทางนะครับ ผมก็แวะพาเพื่อนๆ ถ่ายรูปเล่นกันบ้างชมกันบ้างนะฮะเดินกันไปแบบ สบายๆนะครับเพราะว่าอากาศที่ผมมาเนี่ยก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็อากาศเย็นๆนะฮะแต่แดดมันจะจัดนิดนึงนะครับเพื่อนๆตรงบริเวณเนินสูงๆนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านนะ เขาก็จะมีแบบวิทยุวอให้สัญญาณกันว่าให้ขึ้นให้ลงได้เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ระหว่างทางเดินที่ผมไปนะครับก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟสวยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งก็อยู่แบบท่ามกลางธรรมชาตินะฮะป่าเขา เนี่ยระหว่างทางที่ผมเดินนะครับ ก็จะมีโฮมสเตย์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะขึ้นมาพักนะฮะที่แม่กำปองนะก็สามารถจองกันได้นี่กินลมชมจันทร์นะฮะ มีหลายที่มากๆเลยนะฮะผมก็เดินไปเพื่อนๆดูเส้นทางที่ผมเดินระหว่างผมเดินขึ้นนะครับ มันก็จะมีทั้งมอสทั้งเฟิร์นนะฮะเป็นแบบ ปกคลุมหินแบบธรรมชาติมากๆอ่ะอากาศคือร่มรื่นตลอดนะครับที่แม่กำปองนี่
ตอนนี้นะฮะผมกำลังจะลัดเลาะนะครับ ไปที่ร้าน ข้างบนนะฮะบนยอดเขานะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าเนี่ยเดินทางนี้มันจะผ่านน้ำตกด้วยแล้วมันร่มรื่นมากๆเลยครับเพื่อนๆดูโอ้ย นะฮะ เป็นเส้นทางธรรมชาติจริงๆอะครับเพื่อนๆโอ้ยแม่กำปองฮะสุดยอดมาก โอ้ยร่มรื่นเลยครับเพื่อนๆ สุดยอดมากๆ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะผมกำลังจะไปร้านกาแฟร้านหนึ่งนะเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งของแม่กำปองก็คือร้านระเบียงวิวนะฮะแต่มันอยู่ยอดดอยปูนเลยนะครับแล้วรถมันขึ้นไม่ได้ต้องเดินไปนะครับชาวบ้านเขาบอกว่า ถ้าเดินข้างนอกมันตากแดดร้อนนะฮะให้มาแบบเส้นทางเลียบน้ำตกนะแล้วก็ศึกษาธรรมชาติไปด้วยโหเพื่อนๆดูพอผมเดินเข้ามานะมันแบบพบกับความร่มรื่นเสียงน้ำไหลตลอดเลยนะฮะก็คือแบบแม่กำปองเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมาเชียงใหม่นะอยากจะฝากไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่กันแบบท่ามกลางธรรมชาติจริงๆและใช้ธรรมชาติเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางด้วยนะฮะและปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะรู้จักกันเยอะละนะครับชาวบ้านเขาก็จะมีอาชีพนะครับทำเป็นโฮมสเตย์บ้างนะฮะหรือว่าประกอบอาชีพค้าขายต่างๆนะฮะที่แม่กำปองโหตอนนี้ผมหลงรักแล้วนะที่นี่แบบสงบร่มรื่นมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปตามผมไปดูต่อนะครับว่าแม่กำปองเนี่ยมันสวยงามขนาดไหนโอ้ประทับใจจริงๆเลยครับผมยอดเยี่ยมมาก
ก่อนที่ผมจะเดินขึ้นไปบนร้านกาแฟนะฮะจุดหมายของผม ผมก็จะพาเพื่อนๆแวะชมน้ำตกแม่กำปองนะฮะ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นแบบจุดยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่หมู่บ้านแม่กำปองแห่งนี้นะฮะ สวยงามร่มเย็นนะครับ แล้วก็แบบนักท่องเที่ยวนิยมมาพักผ่อนหย่อนใจกันมากๆเลย เพื่อนๆดูซะก่อนเสียงน้ำไหลตลอดนะฮะ เมื่อแวะแล้วเราก็เดินกันต่อนะครับเพื่อนๆ
คุณเกตค่ะ คุณเกตค่ะ
ตอนนี้นะฮะผมมาถึงร้านนะระเบียงวิวแล้วนะครับจะเป็นแบบจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งของแม่กำปองกันเลยนะฮะอยู่บนยอดเขาเลยนะปูนเลย นะฮะแต่จริงๆมันขับรถขึ้นมาได้นะแต่ผมก็ตะกี้เดินเที่ยวในหมู่บ้านละก็เลยจอดรถไว้ในหมู่บ้านแล้วก็เดินลัดเลาะน้ำตกมานี่นะฮะ ระเบียงวิวนะฮะโอ้โหแบบมาแล้วก็ต้องสดชื่นนิดนึง <laughs> วันนี้อากาศดีครับไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวลองพาชมวิวรอบๆกันนะครับ สำหรับร้านชมนกชมไม้นะครับก็เป็นคาเฟ่ยอดนิยมอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ตรงข้ามกับระเบียงวิวที่ผมไปนะครับ มีร้านคุ้มเคียงดอยนะฮะระหว่างทางที่ผมเดินมา ชื่นชีวาณกำปองนะครับโอ้โห ยิ่งเดินยิ่งหลงรักนะฮะ ผมเดินได้ทั้งวันเลยนะครับที่แม่กำปองแห่งนี้นะครับ ชิลมากๆเดินมาทั้งวันแล้วนะครับหิวข้าวแล้วผมพาเพื่อนๆมาแวะที่ร้านสวัสดิการตีนตกนะครับ เรามาแวะรับประทานอาหารกันก่อน
ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่โครงการศูนย์พัฒนาหลวงตีนตกนะครับ ก็จะเป็นแบบร้านอาหารนะครับ อยู่ที่บริเวณก่อนทางขึ้นไปที่ แม่กำปองนะครับ หรือว่าถ้าเกิดขากลับก็จะเป็นแบบลงจากแม่กำปองมานะฮะก่อนเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ เพื่อนๆดูโหบรรยากาศรอบๆผมนี่ฟินมากๆเป็นน้ำตกนะฮะแล้วดูความร่มรื่นดิเพื่อนๆดูกล้วยป่าดิโอ้โห สูงเมียกับต้นตาลเลยอะผมก็เพิ่งเคยเห็นนะกล้วยป่าสูงขนาดนี้นะฮะโอ้อุดมสมบูรณ์มากๆเลย เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะครับ
สั่งกับใครอะ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้นะเราก็เต็มอิ่มกันเลยนะฮะพาเพื่อนๆเที่ยวชมแม่กำปองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ กันแบบเต็มที่เลยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะว่าเป็นบรรยากาศที่แบบ slow life มากๆนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าสูดอากาศได้เต็มปอดมากๆนะครับ เพียงแต่วันนี้มันอาจจะเป็นช่วงเทศกาลนะครับ ที่ผมมานะก็ค่อนข้างที่จะรถเยอะนิดนึง แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคนไทยนะฮะมีน้ำใจแบ่งกันเที่ยวแบ่งกันนะฮะขับรถกันไปนะครับ ก็ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็แบบโอ้สุดยอดเลยนะฮะเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็สูดอากาศได้เต็มปอดมากๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับพี่ทหารด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดชมในคลิปต่อไปนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะพี่ทหารขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ แม่กำปอง